ครับวันนี้มาอยู่กับเฮียจื้อรีวิวของนะครับมา วันนี้ผมจะมารีวิว ไอ้ลำโพงนี่ครับ ลำโพงที่เป็นพูดแบบนี้นะครับเนี่ย ครับ แล้วก็จะมีเพลงพวกนั้นฟังก์ชันการใช้งานก็คือ มีเพลงนี้ มี หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ถ้าจะปิดเสียงต้องรอแป๊บหนึ่งครับ ถ้าไม่อยากให้เพลงขึ้นเนี่ย ต้องรอแป๊บหนึ่ง คุณจะเลือก แล้วคนจะเลือกเพลงนี้ เพลงนี้ เพลงนี้อะไรพวกนั้นนะครับโอเคครับเนี่ย มันจะมีสี่เพลง เนี่ยผมก็กดอันนี้ เนี่ย อันนี้ อันนี้ เป็นอย่างนี้นะครับ แบบนี้ ไฟสีแดง <laughs> แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียกให้มันมานะ โอ้ย มาแล้วทุกคน นี่ ให้ได้นะครับ เนี่ยอันนี้จะมีรู AUX อยู่นี่ครับ อันนี้หาสั่งซื้อได้ที่ไหนก็ไม่รู้ครับ เพราะน้องผมไปเล่นวันเด็กมาแล้วก็ได้ลำโพงตัวนี้มานะครับ อันนี้มันเป็นของน้องนะครับ ผมก็เลยเอามารีวิวของก่อนนะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้ นี่อันนี้ใส่ช่อง AUX อันนี้มันก็เป็น AUX ครับ อันนี้ใช้ถ่าน 1.5 มั้ง ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ผมเคยดู YouTube แล้วมันบอกว่า 1.5 มั้งครับ อันนี้น่าใส่ถ่าน 1.5 มั้งครับ แล้วก็ใส่ AUX ตรงนี้ครับ เนี่ย อันนี้เป็น AUX นะใส่เลย <coughs> พอใส่เสร็จแล้วไม่ต้องทำอะไรเยอะครับ วางอันนี้ไว้นะครับ วางไว้ครับ แล้วก็หยิบไอ้เจ้าไอ้ไมค์ตัวนี้มาครับ ตรงนี้มันจะมีนะเดี๋ยวผมโฟกัสตรงนี้นะ มันจะมี off on อยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ผมเป็นแบบ off อยู่นะถ้ากดนี้มันจะไม่ออกครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ดู สวัสดีครับ อันนี้สมบูรณ์พูดนะครับ วันนี้มันมารายงานเรื่องการทำไข่เจียวขึ้น อันดับที่หนึ่งมาทำไข่เจียวปูแล้วอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ครับ แล้วปิด off ลงมา เดี๋ยวผมจะพูดให้ดูว่าดีหรือเปล่า ไม่ได้ยินครับ โอเค ซึ่งการรีวิวของอันนี้ก็ช่างง่ายมากครับ วันนี้ก็ขอไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย